ตอนนี้เตรียมผ่านอุโมงค์ไผ่นะครับ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเลยครับ
สุดยอดหรือไม่สุดยอดเดี๋ยวก็รู้นะครับ
น้อยเลยพี่มาขวาหน่อย ขวาแล้วตีไปเลย เอาขวาตีไปเลยครับ มาเลยมาเลย พี่ไม่ต้องกลัววันนั้นไปยังไง ถ่ายวิดีโอคนเดียววันรู้สลิดวันนี้เหงา
ฮะ
ถ่ายวิดีโอคนเดียววันนี้
ถ่ายวิดีโอคนเดียว
เออ
เสาะหาที่ เอารถประธานบุนี่เลยบอกซื่อๆนี่บอก ตีขวาเยอะๆพี่ ซื้อมาก่อนซื้อมาก่อน ไปเลยไปเลย ไปเลย
เป็นได้ป่ะ
ฮะ ไปเลยไปเลย <laughs> คุณเลื่อนมาซ้าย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 มาคุณเลื่อนซ้ายมา ซ้ายมาหักมาตั้งซ้าย มาตั้งซ้ายมาหักมาพี่ ตั้งซ้ายฮะหักมาซ้ายแฮมซ้ายแฮมเออนั่นน่ะลงละลงละมาเรื่อยๆจ้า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  มาเรื่อยๆมาทางเพ่หักมาทางเพ่ฮะ ตั้งล้อตรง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 มาตรงตรงมา ตรงตรงมาตรงตรงมา คืนล้อคืนล้อ บ่ใจบ่ใจคืนล้อมาตรงนี้มาตรงนี้แฮม คืนล้อแฮม อ่าพอละตรงตรง ตรงตรงมาตรงตรงมาตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงมาตรงมา ตรงมา ตรงมาก่อนตรงมาก่อนคุณเลื่อน ตรงมาก่อนคุณเลื่อนฟังฮักเนี่ย ตรงมาก่อนตรงมาก่อน มาจ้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 า จ้า มาจ้าดันมาจ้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 า มามาจ้าจ้า มาจ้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 าเลยครับจ้าจ้าโอเคได้ได้ได้มาจ้าจ้าเลย เสือมาก่อนตรงมาก่อนคุณเลื่อนตรงมาก่อนตรงมา ตั้งรอตรงตรงอ่ะตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อนครับจ้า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 เลย ตรงมาก่อนตรงมาก่อนตรงมาก่อนคุณเลื่อนตรงฟังฮักเนี่ยตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมาก่อนตรงมาแฮมก่อนตรงมาแฮม โอเค จะจ้าเลยครับจะจ้าเลย ไปเลยหักเลย ป้นป้นป้นหักไปเลยหักไปหมดเลย หักหมดเลยป้นป้นหัก หักไปหมดเลย หักหมดเลย ป้นป้นไปเลย มันก็มันก็ ไปเลยไปเลย ปัดโต้ผมหมดเหรอ
เอาตายเห็นข้างหลังด้วย
ฮะ เดี๋ยวกันชะลอกัน